ต้อนรับการมาของกังฟูแพนด้าในภาคที่ 4 เรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นกว่าจะกลายมาเป็นกังฟูแพนด้าการผจญภัยของนักรบมังกรอาโปหมีแพนด้าสุดน่ารักกันในคลิปนี้ครับ
Stand back. I'm gonna kick my butt.
ต้องบอกว่ากว่าที่เราจะได้ชมกังฟูแพนด้าในภาคแรกที่ฉายปี 2008 มันมีการเดินทางที่ยาวนานกว่าที่เราคิดไว้อีกนะครับ ซึ่งผู้ที่ผลักดันเป็นบิดาให้กับการสร้างกังฟูแพนด้ามีอยู่ด้วยกัน 2 คนก็คือไมเคิล ลาแชส ผู้บริหารของ DreamWorks Animation และจอห์น สตีเวนสัน ผู้กำกับร่วมภาคแรก เพราะ 2 คนนี้คือคนที่ทำให้ไอเดียการสร้างแอนิเมชันศิลปะการต่อสู้ แต่ตัวเอกเป็นหมีแพนด้าให้เกิดขึ้นได้จริง ไอเดียในการอยากทำแอนิเมชันแนวศิลปะการต่อสู้ที่ประกอบไปด้วยตัวละครสัตว์นั้น วนเวียนอยู่ในสตูดิโอของ DreamWorks มาตั้งแต่ปี 1993 พวกเขาเริ่มชิมลางด้วยการทำออกมาเป็นวิดีโอเกมที่ชื่อว่าไทฟู่ Wrath of the Tiger ลงให้กับเครื่อง PlayStation ในปี 1999 ซึ่งพัฒนาโดยแผนกเกมของ DreamWorks ครับ ที่ชื่อว่า DreamWorks Interactive โดยเนื้อหาเป็นโลกดินแดนที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์ต่างๆ ซึ่งตัวเอกของเกมมีนามว่าไถฟู่ เป็นผู้อยู่รอดคนสุดท้ายของตระกูลเสือ โดยเขาต้องออกเดินทางเพื่อล้างแค้นด้วยการไปโค่นล้มนักรบมังกร ซึ่งระหว่างทางจะได้เรียนรู้อดีตอันดำมืดมนของตัวเอง และได้ฝึกฝนสไตล์กังฟูจากปรมาจารย์ต่างๆ เห็นพล็อตแล้วใครดูกังฟูแพนด้าก็จะร้องอ๋อกันเลยทีเดียว
You think I can't keep a secret, huh?
เพราะว่ามันคล้ายกับการเดินทางของอาโปในกังฟูแพนด้าทั้ง 3 ภาคขนาดไหน เพราะวิดีโอเกมนี้ก็เป็นโครงสร้างที่เขานำไปต่อยอดในการทำแอนิเมชันกังฟูแพนด้าครับ จนกระทั่งในปี 2004 ทาง DreamWorks ก็ตัดสินใจสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันตัวนี้สักทีหนึ่งครับ ด้วยการโน้มน้าวของไมเคิล ราแชน ผู้บริหารที่อยากดึงเอาไอเดียแอนิเมชันสัตว์กังฟูมาทำเป็นหนังยาว ความตั้งใจของเขาคือ จะทำเป็นหนังแนวล้อเลียนศิลปะการต่อสู้ของคนจีนในสมัยก่อน ให้เป็นแนวขบขันไม่ได้เน้นจริงจังอะไรมาก อารมณ์แบบ Scary Movie และมอบหมายให้กับผู้กำกับ 2 คนไปสานต่อ ก็คือคุณจอห์น สตีเวนสัน และมาร์ค ออสบอร์น แต่เมื่อมาจับโปรเจกต์นี้ทางคุณสตีเวนสันไม่เห็นด้วยเลยครับ กับแนวคิดที่จะทำแอนิเมชันล้อเลียนหนังกังฟู เพราะเขารักหนังพวกนั้น และไม่อยากหยิบมาทำให้กังฟูเป็นเรื่องตลกไร้สาระ หนังแนวกังฟูสามารถทำเป็นแอนิเมชันที่ยอดเยี่ยมได้ หากทำได้อย่างถูกต้อง เขาจึงนำเสนอใหม่แก่ทีมบริหาร DreamWorks ให้ปรับแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นการนำเสนอกังฟูอย่างจริงจัง ในแบบที่สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยตัวละครสัตว์ที่ขบขัน โดยหนังจะได้แรงบันดาลใจจากสไตล์ wuxia movie แนวหนังกำลังภายในของจีน ที่จะตามติดชีวิตของวีรบุรุษไปจนถึงการที่เขาได้กลายมาเป็นปรมาจารย์จริงๆ ซึ่งผู้บริหารก็เห็นด้วย และขอลองสักตั้งกับการทำหนังแอนิเมชันกังฟูอันท้าทายนี้ และตั้งชื่อมันว่ากังฟูแพนด้า ภาพลักษณ์สไตล์ของแอนิเมชันนั้นก็ได้เรมอนซีแบสและถังเคนเฮนมาเป็นฝ่ายออกแบบและกำกับศิลป์ครับ พวกเขาเริ่มต้นค้นคว้าจากประติมากรรม สถาปัตยกรรม และหนังกังฟูของจีนหลาย ๆ เรื่อง เพื่อสร้างรูปลักษณ์แอนิเมชันเรื่องนี้ อิทธิพลใหญ่สุดของพวกเขาคือหนัง wuxia movie สมัยใหม่ อย่างเช่น Hero House of Flying Dagger Crouching Tiger Hidden Dragon ซึ่งการศึกษาและพัฒนากว่าจะออกมาเป็นงานแนวศิลป์ที่อยู่ในกังฟูแพนด้านั้น พวกเขาใช้เวลาด้วยกันคร่าวๆประมาณ 1 ปีเลยครับ
Wow, she's amazing. She's so beautiful.
และหลังจากที่บทเขียนเสร็จและยื่นให้กับหัวหน้าฝ่าย VFX มาคัสแมนนิน พวกเขาคิดว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มันต้องซับซ้อนมากๆแน่ๆ เพราะไหนจะต้องสร้างการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆ และโจทย์ที่ยากคือต้องให้พวกสัตว์พวกนี้ร่ายรำทำท่ากังฟูอีก ทีมงานมองว่ามันทั้งยากและท้าทายมาก เราจะทำยังไงให้แอนิเมชันเรื่องนี้มีชีวิตชีวา และสามารถทำเป็นภาพยนตร์ที่ดีออกมาได้ล่ะ ซึ่งในการเตรียมตัววางแผนทำแอนิเมชันครับ ทีมงาน animator จะต้องเข้าไปเรียนรู้ท่วงท่ากังฟูในวิชาฝึกสอนมากกว่า 6 ชั่วโมง เพื่อศึกษาท่าทางต่างๆ ก่อนการเริ่มต้นในการทำแอนิเมชันพวกสัตว์
Your training has paid off.
และหากเราย้อนมองไปยังหนังเรื่องก่อนๆของ DreamWorks พวกเขานั้นจะเน้นจังหวะการเล่าด้วยมุกตลกของเพลงฮิตในช่วงนั้น ผนวกกับมุกที่เสียดสีเหล่าคนดังต่างๆ แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับ เมื่อมาถึงโปรเจกต์กังฟูแพนด้า เพราะโจทย์ของพวกเขาคือการสร้างหนังเรื่องนี้ให้รู้สึกถึงความมหากาพย์ไม่ใช่ความแฟนซีหยอดมุกแบบเรื่องก่อนๆ อารมณ์ความมันและจังหวะของหนังจึงเป็นสิ่งสำคัญ สองผู้กำกับจอห์นสตีเวนสันและมาร์คออสบอร์นนั้นเห็นตรงกันว่ากังฟูฮัสเซิลภาพยนตร์ในปี 2004 ของโจชิงฉือ ที่สามารถสร้างความมันปนรอยยิ้มให้คนดูประทับใจได้นั้น เป็นแรงบันดาลใจสำคัญต่อจังหวะในการเล่าเรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้
เจ๊สีน้ำโหดอดล้างตูด
ขั้นตอนการลงเสียงของตัวละครก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการทำแอนิเมชันมากๆนะครับ เพราะไม่ใช่แค่ทีมงานจะได้ยินเสียงตัวละครเป็นครั้งแรกในการสร้าง แต่พวกเขายังได้เห็นภาพบุคลิกตัวละครที่พวกเขาตามหา และถึงแม้แอนิเมชันบางส่วนจะเสร็จไปแล้ว แต่ถ้าเสียงของนักแสดงนั้นสามารถยกระดับตัวละครให้มันดีขึ้นกว่าเดิม พวกเขาก็ยินดีกลับไปปรับปรุงเพื่อให้หนังมันออกมาดีขึ้น เพราะในโปรเจกต์กังฟูแพนด้ามันมีปัญหากับตัวละครพระเอกของเราครับอาโป เนื่องด้วยว่าการพัฒนาช่วงแรกทีมงานกลับรู้สึกว่าบุคลิกและท่าทางของอาโปไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาตามหาเท่าไหร่ เพราะแทนที่จะได้วีรบุรุษขี้เล่นที่บังเอิญกลายเป็นยอดกังฟูนักรบมังกร พวกเขาพบว่าอาโปนั้นเหมือนเป็นพวกไอ้งั่งที่ไม่น่าเอาใจช่วยเท่าไหร่ บทนี้ได้แจ็คแบล็กดาราอารมณ์ดีมาให้เสียง ซึ่งเจ้าตัวได้มีส่วนช่วย ปรับเปลี่ยนน้ำเสียงตัวละครอาโป ให้เหมาะสมกับสิ่งที่พวกเขาตามหา ด้วยกริยาท่าทางจากร่างกาย และใบหน้าที่ทีมงานนั้นถ่ายวิดีโออัดไว้ตลอดระหว่างที่เขาลงเสียงอยู่ทำให้ภาพของอาโปนั้นชัดเจนมากขึ้น ซึ่งการแสดงของแจ็คแบล็กครับ เมื่อทีมงานได้ดูก็รู้สึกว่านี่แหละอาโปในแบบที่พวกเขาอยากได้ แจ็คแบล็กชอบวิธีการทำงานของ DreamWorks ที่ใช้วิธีการอัดเสียงนักแสดงแยกกัน โดยไม่มีดาราคนอื่นมาร่วมต่อบท ซึ่งทำให้แบล็กนั้นรู้สึกมีอิสระในการทำงาน จะอัดกี่เทคก็ได้ ออกท่าทางได้สบาย เพราะหากมีนักแสดงคนอื่นมาร่วมด้วย คงรู้สึกอึดอัด และไม่อยากให้คนอื่นมาเสียเวลากับเขา
Nice.
แต่ถึงอย่างนั้นครับก็มีวันหนึ่งที่เขาต้องร่วมลงเสียงกับดัสตินฮอฟแมนผู้ให้เสียงอาจารย์ชิฟู เพราะในฉากนั้นทั้งสองจะต้องเถียงกันไปมาเพื่อให้ได้อารมณ์จึงต้องมาร่วมแสดงลงเสียงด้วยกัน
The true path to victory is to find your opponent's weakness and make him suffer for it.
Oh, yeah!
ทีมพากย์เสียงกังฟูแพนด้าก็ต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆครับ นอกจาก 2 คนที่ว่ามานั้นก็ได้นักแสดงชั้นนำมากมาย อย่างทีม 5 ผู้พิทักษ์ ตัวละครไทเกรส ได้แองเจลิน่าโจลี่ นักแสดงตัวแม่มากฝีมือ มาให้เสียงเจ้าเสือจอมซีเรียสตัวนี้ มังกี้ ได้เฉินหลงแจ็คกี้ชา นักแสดงกังฟูตัวพ่อ เจ้านกเครน ก็ได้เดวิดคลอส นักแสดงสายตลกชื่อดัง มาให้เสียง เจ้างูไวเปอร์แสนน่ารัก ก็ได้รูซี่ลิว นักแสดงนางฟ้าชาลี เซธโรเจนนักแสดงสายตลกนั้นก็มาให้เสียงกับเจ้าตั๊กแตน และเจมส์ฮง นักแสดงอาวุโสเชื้อสายจีนมาเป็นท่านปิ่ง ท่านพ่อบุญธรรมของอาโปขายก๋วยเตี๋ยว ที่ใครๆก็หลงรัก กังฟูแพนด้านั้นใช้เวลาการสร้างถึง 4 ปี ด้วยทุนสร้าง 130 ล้าน ออกฉายในปี 2008 สามารถทำเงินไปถึง 631 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก
Oh, great, because I'm hungry.
ในตอนนั้นกังฟูแพนด้าได้กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงสุดของ DreamWorks ที่ไม่ใช่เรื่องชะเล็ก พร้อมได้รับคำวิจารณ์ที่ชื่นชมการผสมผสานระหว่างหนังกังฟู และความขบขัน พร้อมแอนิเมชันที่สดใส มีหัวใจ รวมถึงสารที่พูดถึงการค้นหาตัวเอง ที่ส่งต่อคนดูด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าสิ่งที่ดีที่สุดในวิทยายุทธนั้นอยู่ในตัวเรา
There is no secret ingredient. It's just you.
ซึ่งนั่นเองครับทำให้ภาพยนตร์นี้หากใครได้ดูก็ต้องตกหลุมรัก
Yes, you have done
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่สร้างกระแสได้ดีในอเมริกา แต่มันก็ได้รับความนิยมในจีน ต้นฉบับวัฒนธรรมในเรื่องอย่างมาก เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่ทำเงินได้เกิน 100 ล้านหยวนในจีนครับ พร้อมได้รับคำชมจากลู่ชวน ผู้กำกับชาวจีน ที่เขามองว่านี่เป็นแอนิเมชันวัฒนธรรมจีนที่สร้างโดยคนอเมริกันได้สมบูรณ์แบบ เพราะได้แสดงทัศนคติที่ดีต่อประเทศจีน จากยุคก่อนๆที่ภาพยนตร์อเมริกานั้นมักจะให้จีนเป็นผู้ร้ายในหนัง ไม่เพียงแค่นั้นครับ กังฟูแพนด้าเนี่ยยังทำให้เกิดข้อพิพาทในจีนว่าทำไมอุตสาหกรรมจีนถึงไม่มีการทำหนังสัตว์ประจำชาติในแบบกังฟูแพนด้าบ้างนะ ซึ่งทำให้เกิดคำถามต่อคนในแวดวงอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงของจีนครับ เรื่องเงินสนับสนุนที่ทางภาครัฐนั้นไม่ค่อยให้ความสำคัญต่อด้านนี้เท่าไหร่ในช่วงนั้น กังฟูแพนด้าไม่ได้ประสบความสำเร็จแค่เงินและคำชม พวกเขายังชนะรางวัล Annie Awards งานประกาศรางวัลสูงสุดของแวดวงแอนิเมชันในวงการฮอลลีวูด ซึ่งกังฟูแพนด้าชนะด้วยกันถึง 10 สาขา และเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานของ DreamWorks ที่ประสบความสำเร็จมากสุดๆ เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว การประสบความสำเร็จนี้ทำให้ DreamWorks นั้นสร้างภาคต่อมาอีก 2 ภาคในปี 2011 และ 2016 ซึ่งประสบความสำเร็จทุกครั้งทั้งในแง่คำชม และในแง่ของรายได้ ซึ่งหลังจากนั้นทาง DreamWorks ก็ได้ออกแอนิเมชันภาคแยก และวิดีโอเกมออกมาอีกมากมาย
The Dragon Warrior is back! Sorry.
และในปีนี้ครับ หลังจากทิ้งช่วงของภาค 3 ไปเกือบ 7 ปี อโปและผองเพื่อนจะกลับมาอีกครั้งในกังฟูแพนด้า4 ซึ่งคราวนี้อโปจะต้องฝึกนักรบมังกรคนใหม่ แต่จะสำเร็จหรือไม่ในเมื่อจอมเวทเดอะคามิเลียนที่สามารถปลอมแปลงเป็นจอมยุทธต่างๆ ในโลกของกังฟูแพนด้าได้ มาขวางทางของอาโปครับทำให้อาโปจะต้องผนึกกำลังกับเจิ้น ตัวละครโจรจิ้งจอกในการปราบจอมเวทผู้นี้ และหาผู้สืบทอดของเขา ในภาคนี้ครับจะได้ไมค์มิชเชตจาก The Lego Movie 2 มากำกับให้ โดยเขาบอกว่าในภาคที่ 4 จะเหมือนเป็นจดหมายรักต่อกังฟูแพนด้าในภาคแรก ที่เราจะได้เห็นพัฒนาการของอาโป จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่เด็กร้านขายก๋วยเตี๋ยว แต่ตอนนี้เขายิ่งใหญ่เป็นจุดสูงสุดของนักรบมังกร กังฟูแพนด้า 4 จะสนุกมากแค่ไหนนั้น เพื่อนๆสามารถไปพิสูจน์กันได้ในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Group นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับอัปเดตคลิปใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ จากทาง Major Group ได้ทันที วันนี้ผมคุณโจกูโจลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ใน POP cultJOR ตอนหน้า สวัสดีครับ